สมมุติสถานการณ์ต้องไปลุยฝนมาให้อันนี้ต้องไปลุยฝนมา ร่มเรา ก็จะมีน้ำ บนร่มแบบนี้นะครับ ข้อดีสำหรับร่มตัวนี้ที่ผมจะมาชวนให้ทุกคนซื้อวันนี้ก็คือ พอเวลาเราขึ้นรถเนาะ เราก็จะต้องสะบัดนิดนึง เพื่อเอาร่มขึ้นรถ แต่พอเอาขึ้นรถไปแล้ว น้ำมันจะหยดลงพื้นรถเรา แต่สำหรับร่มตัวนี้มีที่เก็บน้ำเก็บพับม้วน เก็บวึบแบบนี้ พอเก็บเสร็จดึงตรงนี้ขึ้นมา เขาจะมีฝาปิดตรงนี้มาให้ครับนี่ฝาปิดตรงนี้คือเอาไว้ให้เอาน้ำออก นี่ พอเวลานั้นปล่อยตรงนี้น้ำจะมาขังอยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เขาจะมีรูของเขาที่ตรงนี้ เอาไว้ให้เอาน้ำออกนี่คือข้อดีเห็นไหมครับนี่ถ้าเรายังไม่เปิดฝานี้ออก น้ำก็ยังอยู่ในนี้รถเราจะได้ไม่เลอะน้ำนี่นี่คือข้อดีอีกหนึ่งตัวสำหรับเจ้าร่มตัวนี้ แนะนำเลยครับใช้งานดีจริงผมบอกเลยร่มตัวนี้แจ๋วมากขอบคุณครับ